ครับทุกคน เฒ่าก็มีครับ เฒ่าหลายครับทุกคนแถวนี้ มือ มือนั่นบ่ได้มาเลาะเบิ่งครับทุกคน ตัวเฒ่าเฮาก็บ่เอานะครับเอาตัวตัว เฒ่าหลายเฮาก็บ่เอา ตัวนี้เฒ่าแห้งแล้ว แก่เกิน มันหยาบครับพี่น้องเอาไปกิน อันนี้ก็พอเอาอยู่ครับ อันนี้ก็บ่ถือว่าเฒ่าครับทุกคน เบิ่งครับทุกคนเป็นตาเสียดายเฒ่าถิ่มซ้ำ นี่ทุกคนกำลังโผล่ ดอกกำลังโผล่พ้น กำลังโผล่นะครับนี่ พาทุกๆคนเบิ่งบรรยากาศครับ ที่ภูนะครับ ทุกๆคนเบิ่งแหน่ ร่มรื่นครับ ฝนตกแล้วก็ใบไม้ป่งครับทุกคน ที่พี่น้องเห็นนี่ เห็นบ่ครับทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นสายน้ำนะครับ สายน้ำยาวลงมาเลยครับทุกคน ยาวอ้อมภูลงมาเลย อันนี้จะเป็นสายน้ำเขื่อนน้ำอูนนะครับทุกคน เขื่อนน้ำอูนครับทุกคน เฮาอยู่นี่ก็อยู่อั่นสันเขื่อนครับทุกคน อยู่เทิงเขื่อนหั่นล่ะ ครับทุกคน ก็จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านคนครับทุกคนเห็น หมู่บ้านคนตามยอมๆครับทุกคนนี่ ลงไปนี่ก็สิเป็นน้ำ ขึ้นไปฝั่งน้ำนี่ก็เป็นภูครับคือเก่า บรรยากาศครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ มาพ้อกันกับช่วงเช้าครับทุกๆคน ช่วงเช้าๆนะครับ บรรยากาศ ตะเว็นก็กำลังโผล่ขึ้นสูงครับทุกๆคน มาหาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าครับ กับหาเลาะผักหวานคือเก่าครับ มาพ้อกันกับช่วง เช้านะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ปีหกเจ็ดครับ มื้ออื่นนี่ก็วันที่หนึ่งเมษาแล้ว เมษาแล้วครับทุกคนมื้ออื่นนี่ก็ได้ บรรยากาศ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับเด้อทุกคน ไม่ได้ล้างหน้าเลยขึ้นมา ติดตามกันยาวๆเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน พออีกแล้ว มีขี้ดินในเด้อครับน้อยหนึ่ง เพราะว่าฝนตกครับเมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืนก่อนน่ะก็ตกครับทุกคน เอาก็ไปล้างเอาครับทุกคน ดอกกระเจียวขาว ทั้งขาวทั้งแดงครับปนกัน เห็นผู้ เอายากครับทุกคนนี่ ถ้าบ่ได้ขามันนี่ก็บ่งามครับ ต้องได้ขาติดไปนำครับทุกคน ผักหวานไฟไหม้ครับทุกคน ตัวนี้ก็งามมากครับทุกคน สวยมากเลยแก่แล้วครับทุกคนเบิ่งครับทุกคน เราก็ได้เกือบเต็มกระตาครับทุกคนเต็มตะกร้า ทางเทิงนี่ก็สิมีแต่ตัวแดง ทางใต้นี่ส่วนทางใต้นี่ก็สิมีแต่ตัวขาวครับทุกคน เบิ่งแหน่ ส่ำนี้พอดีงามครับทุกคนนี่ส่ำนี้พอดีงาม ส่ำนี้พอดีงามเลยถ้าตะบุตะบิครับทุกคนส่ำนี้พอดีตะบุตะบิ แต่ก็สิมีขี้ดินหลายครับทุกคน เพราะฝนตกใส่เกือบ เกือบทุกคืนครับทุกคน ตัวแก่นี่ก็มีอยู่ครับ เราก็เอาอยู่แต่ก็ขายบ่ได้หรอกครับทุกคน เอาไปอันให้คนครับทุกคน ไปให้เขาเจ้าคนในบ้านฟังเสียงจักจั่นฮ้องครับทุกคน บรรยากาศ เฮาก็มาฮอดรถเฮาแล้วก็สิเมือแวะขายครับทุกคนบัดนี้ บรรยากาศก็เริ่มสวยแล้ว ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วครับทุกคน